สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะ ทำ น้ำตาลปี๊บจาก น้ำอ้อย เหมือนเดิม สายพันธุ์สุพรรณ50ก็คือเป็นอ้อยคั้นน้ำของที่สวนเราเองนะนี่ อ้อควัน อะไรวะนี่ฮะอันนี้คือแผนกลมควัน นี่ ไอเหยือกนี้เดี๋ยวจะไปกองไว้ใส่ขวดไปกินในเหยือกนี้เราจะทำน้ำตาลปี๊บวันนี้ก็มาหลักสูตรทำน้ำตาลปี๊บกันต่อนะจ๊ะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปการทำไซรัปนะทุกคนเพราะว่า ขั้นพื้นฐานอะไรเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าน้ำตาลปี๊บนี่มันจะข้าม ฟองของไซรัป ขึ้นไปอีก step หนึ่งแค่นั้นเองเราจะเพิ่มแค่ตรงนั้นให้ที่เหลือให้ย้อนกลับไปดู ที่ ต้นคลิปของไซรัปเลยนะประมาณนี้ทุกคน รอติดตามกันด้วยนะสำหรับใครที่ปลูกอ้อยอยู่ อันนี้เป็นรังต่อนี่ ก็คือขั้นตอนของน้ำตาลปี๊บนะทุกคน เราจะ เบรกที่ปุ๊บผุดปลาหมอกันนะ เดี๋ยวพอเป็นรังต่อแล้วปุ๊บเดี๋ยวมันจะค่อยๆยุบลงยุบลง แล้วก็จะปุดปุดปุดขึ้นมา รังต่อนี้เป็นขั้นตอนที่ฟูที่สุด ฟูที่สุด ของขั้นตอนการทำน้ำตาลเห็นไหมเขาจะฟูขึ้นจนแบบ เหมือนจะล้นกระทะออกไปเลยนะถ้าเราใส่น้ำอ้อยเยอะ มันก็จะฟูจนล้นออกอะบางทีอะถ้าใส่เยอะเกินไป แต่กระทะรุ่นเนี้ยรุ่น14 นิ้วเนี่ย เราใส่แค่2 ลิตรพอ มันได้แค่นั้นไม่งั้นก็คือขั้นตอนที่เป็นฟองรังต่อเนี่ย มันจะ เกินมันจะล้น ออกข้างนอกหมดเลย ทุกคน รอเลยใกล้แล้ว เริ่มผุดแล้วทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหม ผุดแล้วนะผุดแล้วนะผุดผุดผุดเห็นไหมนี่ผุดผุดผุดขึ้นมานี่ นี่ผุดผุดขึ้นมาผุดปลาหมอเริ่มมาแล้วจ้ะ ผุดปลาหมอเริ่มมาแล้ว นี่เพื่อนๆเห็นชัดกันไหมเราวันนี้เราเตรียมพัดมาด้วย <laughs> พัดออกให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆเดี๋ยวขอขยายปั๊บนี่เนี่ยผุดผุดเนี่ยเขาเรียกผุดปลาหมอมาแล้ว แต่เวลาผุดผุดรอบๆอ่ะจะผุดเยอะจะผุดรอบไง ตอนนี้เพิ่งเป็นขั้นตอนแรก ที่เข้าผุดปลาหมอเดี๋ยว ขอพัดให้ดูกันชัดๆก่อนนี่ ผุดผุดแบบนี้นะเห็นไหม นี่ผุดปลาหมอมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราให้ผุดทั่วกระทะ เตรียมผ้ามาเลยเดี๋ยวเราจะยกถ้าผุดทั่วกระทะแล้วคือจะยุบลง ผุดปลาหมอแล้วมันจะข้ามไปดอกผักกาด ถ้าดอกผักกาดก็คือมันจะเป็นฟองใหญ่ๆขึ้นมาแบบนี้แต่มันจะไม่ผุดมันจะไม่ผุดละ อันนั้นเอาไว้ตอนเราจะทำน้ำตาลก้อนกับน้ำตาลสีลำกันเนาะวันนี้น้ำตาลปี๊บเราจะจบกันที่ผุดปลาหมอนะทุกคนเดี๋ยวให้มันผุดเยอะๆก่อนให้ยุบให้มันผุดจนยุบลงก่อนเราจะยก เราพยายามจะถ่ายให้มันละเอียดที่สุด เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น ขั้นตอนการทำน้ำตาลปี๊บนี่ก็ ต้องคนนะทุกคนหลังจากยกลงแล้วหลังจากขุดปลาหมอที่เรายกลงแล้ว เราก็จะคนคนจนกว่า ตัวน้ำตาลจะหนืดถ้าเราไม่คนปุ๊บมันจะเหมือนคาราเมล เพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามาทำไมทำแล้วมันเป็น น้ำใสๆหนืดๆเหมือนคาราเมลเหมือนอะไรก็ไม่รู้ ทำไมมันไม่เป็นน้ำตาล นั่นเพราะเพื่อนๆคนไม่พอ <laughs> ไม่ใช่ไม่พอคนนะ คนไม่พอ เราจะคนจนกว่าน้ำตาลมันจะเกาะเป็น สีข้นๆแล้วก็หนืด คนจนเย็นไปเลยถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บอะ อย่าไปอะไรมาก เห็นไหมเริ่มยุบตัว เริ่มยุบตัวนี่ ยุบตัวแล้วเขาจะเป็นดอกผักกาดถ้าเป็นขั้นตอนประมาณเนี้ยใกล้จะเป็นดอกผักกาดแล้วนี่ยุบตัวแบบนี้ นี่แหละ ถ้าเป็นดอกผักกาดปุ๊บมันจะไม่ผุดแล้วนะมันจะไม่ผุดอันนี้ผุดปลาหมอทุกคน ถ้าดอกผักกาดมันจะหนืดมันจะเป็นน้ำตาลกระปุกเหมือนน้ำตาลมะพร้าวนั่นแหละเอาไปตัดกินนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะยกกันแล้ว เนี่ยมันจะเริ่มแบบเนี่ยเป็นผุดเห็นไหม เป็นผุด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 เนี่ยผุดปลาหมอถ้าดอกผักกาดปุ๊บ มันจะฟูขึ้นมาไอ้ฟองมันจะป่องป่องป่องขึ้นมา เอาลงเอาลงยกเลยทุกคน มาต่อกันที่ขั้นตอนการคนนะทีนี้ มาแล้วทุกคน นี่แหละถ้าเพื่อนๆข้ามขั้นตอนนี้ไป มันจะไม่ได้น้ำตาลปี๊บ เราจะไม่ได้น้ำตาลปี๊บนะถ้าใครข้ามมาขั้นตอนการคนนี้ไป เห็นไหมหลายคนบอกพอมันยุบใสแบบนี้แล้วปล่อยไว้เลยเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวได้น้ำตาลปี๊บนั่นแหละที่เราจะได้คาราเมลนะทุกคนนะ เพราะนั้น อันนี้เรา จะคนจนกว่ามันจะ เย็นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าพักนะ เดี๋ยวสีมันจะค่อยๆข้นขึ้นมาเอง ก่อนมันจะแห้งก็พยายามกวาดน้ำตาลขอบๆนี้ลงมาไม่ให้ลงมารวมกันนะ ขอโทษด้วยเราโดนควันเยอะวันนี้มันไม่ได้ถ่านหมดนะจ๊ะ ถ่าน ไม่ได้เผาเอง ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เวลาถ่านหมดมันก็ไม่มีใช้ จะคนไปเรื่อยๆ คนแบบนี้นะ อย่า โกง เริ่มหนืดแล้วเพื่อนนี่พอเริ่มหนืดปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมสีจะเริ่มข้นขึ้น มันจะไม่ใสเหมือนคาราเมลนะ มันจะเป็นน้ำตาล ก็ยังต้องคนอยู่นะ ในช่วงที่เขาร้อนอยู่ ช่วงที่น้ำตาลยังร้อนตัวอยู่เราก็คนไปเรื่อยๆ อย่าหยุด นี่ นานอยู่นะเผื่อจะเสร็จ น่าจะ20-30 นาทีได้ เห็นไหมสีเริ่มข้นแล้ว มันจะไม่ใช่คาราเมลไง เนี่ย คนไปเรื่อยๆ แบบนี้ หลายคนก็พลาดตรงที่ไม่คนนี่แหละ เห็นไหมสีเริ่มเปลี่ยน ข้นขึ้นแล้ว ข้นขึ้นแล้ว เห็นไหม เนี่ย โอเคทุกคนเราได้น้ำตาลแล้ว นี่ เราต้อง กรอกภาชนะตอนนี้เลยนะ เพราะตัวนี้จะเนื้อจะ แข็งนิดนึง เนื้อน้ำตาลตัวนี้จะแข็งนิดนึง เราดูเลย เรากวาดกรอกขอบกระทะจะรู้เลย ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บที่เป็น เนื้อที่เป็นเหลวๆอ่ะเขาจะกวาดแล้วมันจะไม่ติดเป็นน้ำตาลที่ขอบกระทะ พอเรากวาดแล้ว มันติดเป็นเนืดๆเนี่ย แสดงว่าอันเนี้ยจะเป็นคล้ายๆน้ำตาลมะพร้าวเลย ก็คือน้ำตาลที่ใส่กระปุกนั่นแหละเนี่ย แต่จะไม่แข็งถึงขั้นเป็นน้ำตาลก้อนนะ เวลาเราบีบเนี่ยก็จะย่อย ก็จะยุ่ย ไม่ใช่ย่อย จะยุ่ยลง มาเร็วๆหน่อย มันจะไอ้นี่แหละ เราจะบรรจุ ตอนนี้เลย เอาแบบตอนที่ยังร้อนอยู่ ทุกคน มันถึงจะ เข้ารูป เพราะว่า เขาเป็น เนื้อแบบนี้มันจะไม่เป็น น้ำตาลที่ อ่อนเหมือนน้ำตาลปี๊บที่แบบ ปี๊บที่เขาใส่ถุงนะ อันนี้มันต้องใส่กระปุก เนื้อแบบนี้ มีช้อนขูดไหม เนี่ยถ้าเรายกเร็วกว่านี้ มันก็จะได้น้ำตาลเนื้อเหลวนะ ปี๊บมันก็มีหลายระดับ ขูดให้หน่อยก็ได้นะ ไม่ นี่ขูดให้ตะหลิวนี่ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนแล้วกันเนาะ ปิดคลิปก่อนแล้วกันอ่ะ โอเคทุกคน ได้แล้วน้ำตาลปี๊บเรา ตามขั้นตอนเลยนะ ดูฟองก็คือถ้ายกเร็วกว่านี้ อันนี้คือรอมันปุดปุดปุดจนผุดปลาหมอมันยุบเกือบไปดอกผักกาดแล้ว มันจะเป็นน้ำตาลที่แบบเนื้อ เดี๋ยวเวลาเขาเย็นตัวนะเนื้อเขาจะไม่เหลวแบบนี้นะถ้าเรา ยกเร็วกว่านี้เขาจะเป็นเนื้อแบบนี้ตลอดเข้าใจปะเวลาเย็นตัวนะเขาจะไม่แข็งแต่อันนี้เขาจะเท่าน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอะไรโตนดที่ใส่กระปุกนี่แหละที่แบบกระปุกอะที่เขาขายกระปุก30-50 บาทนะประมาณนี้อันนี้เราได้แล้วน้ำตาลจากอ้อยนะ ก็เป็นน้ำตาลปี๊บจากอ้อยนั่นแหละเดี๋ยว คลิปถัดไป เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำตาลก้อน แล้วก็ถัดไปเป็นน้ำตาลสีลำทุกคนสำหรับน้ำตาลปี๊บก็เท่านี้แหละ ให้ลองไปทำดูนั้นนะเพื่อนๆ ถ้าใครที่เอาอ้อยไปปลูกแล้ว อย่าเสียเที่ยวจ้ะนั้นคลิปนี้ก็เท่านี้แหละทุกคน บ๊ายบาย